ผมเห็นยังกระดังแต่ว่าเป็นผู้บริหารนี่ไม่ได้แล้วก็ไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นก็เก่งจบแล้วจบชีวิตแล้วกลับมาทำวงอีกเถอะหยุดหยุดหยุดไปเลยต่างคนต่างไปไปเขาสร้างมาอย่างนี้เราต้องอยู่อย่างนี้ความรู้สึกของผมได้นี่
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมขอยืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไกลลอยลม
จบป สี่กับสมัยนั้นกับบ่คิดว่าเจ้าของสิได้เป็นพรศักดิ์ส่องแสงดอกครับชีวิตก็ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนกับพ่อกับแม่อยู่น้ำบ้านนี่แหละครับแล้วก็มีครูเพลงคือครูคำหอมนี่ท่านสร้างดนตรีสร้างหมอลำคณะหนึ่งที่อุดรก็เลยฟังพระเอกเขาเจ้าลำสุมือสุมือก็เลยจำได้เบิดผมเป็นคนจำแม่นจำได้เบิดทุกกลอนที่เขาลำนั่นอยู่มาวันหนึ่งก็เลยหมอลำก็เลยเริ่มมีปัญหากันไม่อยากเล่นอยากได้ค่าตัวเพิ่มแต่ว่าครูคำหอมท่านเป็นคนไม่ค่อยยอมท่านบอกว่าเออกูปั้นมึงได้กูสร้างมึงได้กูก็หาคนอื่นได้เราก็เลยเอิ่นพรศักดิ์นี่มาล่ำให้ฟังกูเบิ่งแล้วว่ามึงมีแววก็ล่ำให้เราฟังมึงเก่งอีหลี <laughs> มือแรกมึงเป็นพระเอกแล้วว่าเราหาว่าได้ผู้บันนั้นเลยได้เป็นพระเอกก็ได้อาจารย์อารมณ์ภูมิพักษ์ท่านก็เขียนกลอนลำท่านก็เลยให้อัดอัดชุดแรกกับพวกลำล่องสาวดิสโก้พวกขวัญใจบ้องเสือสำนึกบาปกระแสก็กำลังเริ่มมาดีแล้วก็เดินสายไปไม่ใช่เดินสายเฉพาะอีสานเดินกรุงเทพเดินทุกภาคแล้วก็อัดต่อมาเรื่อยๆออกอัดแม่ของใครอัดมาเรื่อยๆก็ดังมาเรื่อยๆอัดลำแพนอัดลำเต้ยลำแพนพวกคนไกลบ้านแล้วมันก็ดังทุกชุดอะดังมาเรื่อยๆแล้วมาทำวงใหญ่จากตรงนั้นพอมาปีสองเก้าสามสิบนี่ครูคำหอมครูเพลงท่านบอกว่ามาทำลำเต้ยดูท่านบอกว่าท่านจะทำหมอลำเข้าเทคผลสุดท้ายมันก็เลยจุดประกายตรงนั้นระเบิดระเบ้อที่ดังตอนนี้ต่างประเทศก็ยอมรับคนเหนือคนใต้คนทุกภาคคือเดินสายทุกภาคคือสาวจันทร์มันจะหาเพลงที่อมตะไม่ได้อีกแล้วทุกวันนี้ก็ยังร้องอยู่หน้าเวทีก็ลองร้องทุกคืนมันจะขาดไม่ได้กับแม่ของใคร หนุ่มนานครพนมแล้วก็พวกลอยแพพักหลังก็พวกมีเมียเด็กตอนเดินสายเนี่ยมันก็อลังการแล้วสมัยนั้นลูกน้องหลายร้อยชีวิตบัตรละยี่สิบบาทสมัยนั้นมันเก็บสามแสนสี่แสนห้าแสนมันธรรมดาดิสมัยตำบักฮุงปิ้งไก่ห้าบาทสมัยก๋วยเตี๋ยวสามบาทจุมือนี่เก็บบัตรละร้อยมันยังไม่เก็บเงินบ่ได้ถึงห้าหมื่นนี่สมัยก่อนมันดังอีหลี
เมื่อรัก ที่ถูกลอยแพดวงมันเลยแย่ กัน ใหญ่ อก
เคยมีวันล่วงไหมมีครับยุคนั้นตอนนั้นเฟี้ยงเฟี้ยงครูเพลงท่านทำเองพอปีสามสองครูเพลงมาเสียชีวิตเราก็มาทำวงต่อเราเอาต่อทุกอย่างซื้อได้หมดเลยทั้งวงทั้งรถทั้งเครื่องทั้งของทุกอย่างเรามาเห็ดวงแต่ว่าบ่สำเร็จอยากมีรถบัสอยากเป็นเจ้าของรถที่เท่แต่มันไม่ใช่อ่ะมันรู้สึกมันเมื่อยรถคันละจักล้านทั้งเส้นทางจังสิเก็บเงินในมือเท่าใดจ่ายลูกน้องเดี๋ยวมือละพันหักค่าน้ำสองพันจังสิแม่นบ่ตายบ่นี่บัดชุดสิได้เงินล้านขึ้นเจ้าของต้องไปนั่งหน้าแลหน้าดำอยู่ท้ายรถมันมันไม่ใช่แต่ว่าก็ได้จับไม่ใส่สูตรผูกนักไทยมันก็อีกแบบหนึ่งจวดก็สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็ว่าไปเขาสร้างให้เป็นนักร้องไม่ใช่สร้างมาเป็นผู้บริหารคือครูคำหอมเพิ่น มีอำนาจเพิ่นเข้าไปในวงนี่ย่างเข้าไปเด็กน้อยเมาเราก็เศร้าเมาวันต่อไปพรศักดิ์พอมาเฮ็ดวงเองนี่สร้างเอ่อบอกหมู่ไปแห่ไปโฆษณามันก็บ่ไปเอาเงินไปวางบุ๊กนี่ให้ไปเป็นเดือนอย่างเงี้ยบัดย่างมองไปเล่นนี่เขาว่าเพิ่งมาติดป้ายสองวันนี่มันก็เริ่มเจ๊งลงเจ๊งลงเงินที่หามาได้ทุกอย่างก็มาจ่ายฝนตกฟ้าร้องทุกคนต้องกินต้องจ่ายเดี๋ยวก็มาเริ่มปวดหัวกับลูกน้องสมัยก่อนครูคำหอมท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านทำวงเป็นหัวหน้าวงเจ้าของวงนี่การพนันไม่มีพอเขามาเป็นหัวหน้าวงนี่เขาก็แอบเล่นกันนี่บาดย่ำลูกเมียอยากได้เงินญาติป่วยก็ต้องเบิกกับหัวหน้าบ่มีก็ต้องหาให้เขามันก็เริ่มเป็นหนี้แต่ไปก่อนเรามีหน้าที่ร้องเพลงแล้วก็เข้าโรงแรมนอนถึงเวลาไปร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้ถ้าสี่โมงน่ะถ้ารถทุกคันไม่เห็นอยู่ในวงน่ะใจจะขาดแล้วนั่นคือช่วงขาลงเนี่ยบัดมันก็ลงลงลงกันเพราะฉะนั้นหยุดวงดีกว่า
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย
การที่ว่าเรื่องบทเรียนนั่นเฮ็ดวงนี่คือจบแล้วจบชีวิตแล้วเสียผมกลับไปเฮ็ดอีกวงนี่ซุมื้อนี่หมู่พวกเพื่อนฝูงกลับมาทำวงอีกเถอะ
ต้อง
<laughs> มึงไปเลยต่างคนต่างไปไปไปแล้วก็ไปผมเห็นยังกระดังแต่ว่ามันเป็นผู้บริหารนี่ไม่ได้ผมมู่ตัวผมแล้วก็ไปเฮ็ดธุรกิจอย่างอื่นก็เก่งมีหน้าที่อย่างเดียวนี่คือได้เงินเขาจ้างไปลอกปั๊บก็ได้เงินนั่นแต่ไปผมเฮ็ดอย่างอื่นบ่ผมมู่ตัวแล้วเขาสร้างมาอย่างนี้เราต้องอยู่อย่างนี้ความรู้สึกของผมนี่นี่อย่าฝืนผมว่าบ่สำเร็จดอกผู้ใดฝืนธรรมชาติหยุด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 ผมบอกเลยผมนี่ถนัดถนัดอย่างถนัดน้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนผมจะเก่งเพราะเขาเกิดมาตรงนี้ปั้นคันหน้ามองนี้น้ำมานี่ต้องคัดไปตรงนั้นเออสิใส่ไส้มองนี้ใส่ตรงใส่ปลามองนี้ดินตรงนี้จะปลูกอะไรนี่เขาเกิดว่าเขาจากเรื่องนี้ผมจะเก่งตรงนี้เขามักจังสี่มักชีวิตจังสี่มักทงไห้ทงหน้าย่ำบ่ได้ลองเพลงกับไปหาปลาหายิ่งนกยิ่งหนูหาจังสี่ไหมเขาเป็นคนง่ายๆจังสี่เนี่ยถึงเวลางานก็คือไปแต่ถ้าไม่มีงานก็อยู่บ้านไปทำบุญนู่นทำบุญนี่ก็ไปเวอร์หลายเฮาบ่นั่นแหละเฮาอยู่ง่ายๆแหมแต่บ่เป็นหนี้เป็นสินไผบ่ร่ำรวยหลายจังซี่แหมพ่ออยู่พ่อกินกับพ่อแล้วส่งลูกเรียนจบจังซี่แหมนั่นก็มีเงินมีทองพ่อได้ยามไข้ยามป่วยไปโรงพยาบาลบ่ได้ยากนำไผจังซี่นะอย่าเหลืองอย่าลืมตัวมีเงินก็เจ็บบ่ว่าดังนิดดังน้อยว่าเจ้าของคักบัดบั้นปลายชีวิตก็เห็นเป็นตัวอย่างมาหลายคนผู้ลางคนตายแล้วบ่มีเงินสิเผาก็มีโอ้ยมันก็มีความสุขแล้วนะจะไปใส่มาใส่มันก็ง่ายจะยุ่งเทพบ่สวัสดี
เด็ก ต้องหมั่นตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปหน้า